ร่วมปันฝันโดย ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สนุก ดอท คอม เติมความสนุกในทุกวันของชีวิต
พูดคุยกับคุณหมอให้เกิดความมั่นใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่ในตอนนี้พาน้องไปรับการตรวจรักษาดูเลยดีกว่าว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมคะหลังจากได้รับข้อมูลเกี่ยวกับอาการตาเขแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะพาน้องทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นน้องซีบิทแล้วก็น้องไซเบอร์นะคะ เข้าไปพบคุณหมอเพื่อตรวจวินิจฉัยนะคะ แล้วก็หาแนวทางรักษาต่อไปค่ะ ตื่นเต้นแทนน้องๆจังเลยคุณพ่อคุณแม่ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
<laughs> ยังไงขอภาวนาให้นะคะว่าอาการของน้องไม่รุนแรงแล้วก็รักษาได้แบบไม่เจ็บตัว พร้อมแล้วเราเข้าไปกันเลยค่ะ
ไปลูกไปที่
ไปลูกไปลูกไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ก็ไปกับพี่เมย์สิลูกแม่ก็ไปด้วยแม่ก็ไปด้วย
สนุกสนุกสนุกเนี่ย เออเนาะติดแม่กันเลย <laughs> ถึงแล้วค่ะ เชิญค่ะ มาแล้วค่ะน้องซีบิสแล้วก็น้องไซเบอร์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญคุณพ่อคุณแม่นั่งเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน จะขอแบ่ง
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอเคสของน้องซีบิสแล้วก็น้องไซเบอร์นี่รุนแรงมากไหมคะ
ก็ต้องถือว่าต้องบอกว่าเป็นโชคดี
โชคดี
โชคดีของทั้งน้องซีบีและไซเบอร์นะคะที่ไม่ได้เป็นตาเหล่นะคะ
ค่ะ อ๋อ
น้องเป็นที่เขาเรียกว่าตาเหล่เทียม นะคะเป็นตาเหล่เทียมคือเนื่องจากน้องมีหนังตาบริเวณตรงหัวตาตรงนี้เยอะค่ะ
ตาเหล่เทียมคือ อ๋อแค่นั้นเอง
มันก็เลยทำให้มันมาคุมตาขาวเรา
ค่ะ
ก็เลยจะทำให้เป็นลักษณะเหมือนตาเขได้
ดูเหมือนว่าตาเขแต่จริงๆไม่ได้เข
ใช่ไม่ได้เข
โอ้ยตาละโชคดีมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยต้องยังต้องรักษาอะไรอยู่ไหมคะหรือว่าไม่ต้อง
ก็จริงๆ อันเนี้ยภาวะหนังที่เยอะเนี่ยค่ะ จะเป็นตอนเล็กๆ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นมากเขาเปลี่ยนจมูกเริ่มโด่ง
ทุกอย่างตึงเปลี่ยนขึ้นก็จะหายไปเอง
ทุกอย่างดีใช่ค่ะตาขาวตรงนี้ก็จะค่อยๆออกมา ก็ลักษณะที่ดูตาเขข้างในเนี่ยก็จะหายไปได้เองนะคะ
โอ้โห
เพราะว่าอันนี้เขาไม่ใช่ตาเขจริงๆอย่างที่บอก
งี้คุณพ่อคุณแม่โล่งอกไหมคะ
นะคะ
โล่งโล่งอก
ก็โชคดีไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องทำอะไรค่ะ
ก็คือไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องระวังเป็นพิเศษแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะหมอจะเช็คเรื่องของสายตาให้น้องเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกทีหนึ่งค่ะอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่ง
โห แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอแทนน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแทนครอบครัวครอบครัวนี้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเมย์ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มามอบโอกาสให้กับครอบครัวของน้องซีบิสแล้วก็น้องไซเบอร์ในรายการปันฝันปันยิ้มค่ะ หากมีโอกาสนะคะ เมย์จะมาช่วยอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของเมย์แล้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามารวมพลังปลุกกระแสการทำดี ด้วยการโพสต์ภาพของคุณในนิยามของการให้ ผ่าน Instagram เนี่ยแหละค่ะ แล้วติดแท็กทำดี ที ยู เอ็ม ดี อี อี คุณผู้ชมคะ จริงๆแล้วความฝันในชีวิตของคนเราเนี่ยมีไม่เหมือนกันเลยสักคนค่ะ ความฝันบางคนมีความฝันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง มีความฝันเพื่อตัวเอง ในขณะที่หลายๆคนมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่ทำไปเพื่อคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อชีวิตของคนในครอบครัว สังคม ไปจนถึงความฝันที่จะทำสิ่งดีๆต่อประเทศชาติ ความฝันทั้งหมดนี้เป็นความฝันที่น่ายกย่องค่ะ ถ้าอยู่ในเจตนารมณ์ที่ดี และมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และที่สำคัญต้องเป็นฝันที่ชัดเจนด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการปันฝันปันยิ้ม หรือร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา ไม่ว่าคุณจะเห็นมุมเล็กๆในสังคมที่ต้องการความช่วยเหลือ และประสานเข้ามากับรายการ หรืออาจจะเป็นกรณีจากความทุกข์ยากลำบากต่างๆ ที่คิดว่ารายการของเราสามารถมีส่วนร่วมในการช่วยได้ ซีขอเป็นหนึ่งในแรงผลักดันเหล่านั้นค่ะ กลับมาติดตามรายการปันฝันปันยิ้มได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ที่สำคัญสามารถติดตามชมย้อนหลังผ่านเว็บไซต์ ปันฝันปันยิ้ม ดอท คอมได้แล้วนะคะ
แบ่งความทุกข์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน